ค่อยสิไปเที่ยวอินเดียเด้อครับ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่ง
กำลังออกจากสนามบินเซย เดี๋ยวไปหาโรงแรมก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวสิพาชิมของ เป็นตาแซ่บคัก
ลองครั้งแรกสิกินได้บ่พี่น้อง ก็แซ่บคือกัน อยากให้พี่น้องมาลองเบิ่ง <laughs>
กินปานีปูรีอิ่มแล้วมาเล่นน้ำต่อพี่น้อง สิกล้าอาบบ่นี่ มาอาบน้ำกันพี่น้อง ได้บรรยากาศคัก
เมือบ้านก่อนพี่น้อง พอส่ำนี้แหละ ทริปนี้